ฟุตบอลร้อยแปดเจาะประเด็นมาวิเคราะห์ผลงานและสถานการณ์ของเจชนาธิปหลังจบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกับฟรอนตาเล่ ชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยเพิ่งลงสนามให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่เฉือนชนะกวางโจว เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งชนาธิปลงเล่นไป สิบสาม นาทีเพราะอาการบาดเจ็บถือว่าเป็นข่าวร้ายสองเด้งสำหรับแชมป์เจลีกฤดูกาลล่าสุดที่ตกรอบแบ่งกลุ่ม เอ ซี แอล และต้องสังเวยชนาธิปไปพร้อมๆกันเจเองกำลังได้รับโอกาสลงสนามเพื่อสร้างความมั่นใจหลังจากโดน drop มาก่อนหน้านี้ เริ่มปรับตัวได้ ชนาธิปเพิ่งถูกตัดชื่อออกในเกมเจลีกที่เสมอกับจูบิโลอิวาตะหนึ่งต่อหนึ่งและชนะคาชิวะเรโซหนึ่งต่อศูนย์ต่อเนื่องจนถึง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เสมอกับอุซานฮุนไดหนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่มีชื่อของชนาธิปอยู่ในทีมถือว่าโทรุโอนิกิกุซือของฟรอนตาเล่อาจจะมองว่าเจต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมต่อไปแต่ยังให้โอกาสลงเล่นสามนัดที่พบกับกวางโจว เอฟ ซี กับยะโฮดารุตาซิมหากวัดจากผลงานทั้งสามนัดก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์น่าเสียดายเจ้าตัวมาเจ็บนัดสุดท้ายแถมยังลงเล่นครบเก้าสิบนาทีในสองเกมแรกทั้งๆที่ในเจลีกเขาถูกเปลี่ยนตัวออกตลอดไม่เคยลงเล่นเต็มเกมเลยสักครั้งลงสนามนานสุดเต็มที่ก็เจ็ดสิบหกนาที ความกระหายเต็มเปี่ยม ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเริ่มปรับตัวกับทีมได้ดีขึ้นเรื่อยๆเกมที่เอาชนะยะโฮ ห้าต่อศูนย์ เจยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมีช็อตประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมสวยๆหลายจังหวะเชื่อมเกมได้ดีดูกลมกลืนไปกับเพื่อนร่วมทีมที่สำคัญเขาอยากพิสูจน์ให้โค้ชรู้ว่าตัวเองมีความกระหายอยู่เต็มเปี่ยมช่วยไล่ pressing หาช่องอยู่ตลอดเวลา ตกรอบแฟนบอลผิดหวัง การ rotation นักเตะที่ไม่ประสบผลสำเร็จของโอนิกิทำให้ทีมต้องตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแบบช็อกหัวใจแฟนบอลเนื่องจากพวกเขาเป็นหนึ่งในตัวเต็งของรายการนี้มีดีกรีแชมป์เจลีกอยู่บนบ่าอย่างนัดที่ควรเก็บสามแต้มได้ก็ทำไม่ได้ไปเสมอยะโฮศูนย์ต่อศูนย์ในเกมแรกแต่พอส่งชนาธิปลงสนามกลับสามารถเอาชนะไปห้าต่อศูนย์ในนัดที่สองทำให้แฟนบอลแม้กระทั่งในญี่ปุ่นไม่พอใจกับการ rotation เป็นอย่างมาก เจต้องสู้ต่อไป เจยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปการย้ายมาร่วมทีมในตอนแรกมักจะยากเสมอเสมือนตอนที่เล่นอยู่กับซัปโปโรเจเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบฟุตบอลที่ญี่ปุ่นยิ่งการย้ายมาอยู่กับทีมลุ้นแชมป์อย่างฟรอนตาเล่ยิ่งยากเข้าไปอีกแต่เชื่อว่าเจสามารถปรับตัวได้เพราะว่ามาค้าแข้งที่ญี่ปุ่นกว่าห้าปีแล้วฉะนั้นเขาจึงรู้จักสภาพแวดล้อมที่นี่เป็นอย่างดีขอให้ชนาธิปหายเจ็บโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะสามารถกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งถือว่าเขายังสามารถประคองตัวเองเดินออกจากสนามได้ปัญหาอยู่ที่อาการกล้ามเนื้ออักเสบซึ่งหลังจากนี้เป็นช่วงสำคัญของฟรอนตาเล่ที่ต้องทำคะแนนเพื่อป้องกันแชมป์เจลีกให้ได้เพราะตามหลังจ่าฝูงคาชิมะแอนเลอร์อยู่สองแต้มแถมยังถูกมารินอสกับ เอฟ ซี โตเกียวไล่จี้อยู่สองคะแนนก็ขอให้เจกลับมาช่วยทีมให้เร็วที่สุดครับ